สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิว โอ้เจรดารัตประดับยนต์นะครับ วันนี้มาดูเมกานะครับ JO 7E ครับ เครื่องคอมมันเร็วนะครับ นี่ครับ รถทุกไปไว เอี่ยวลั่นทุ่งครับ แล้วก็เจรดาแล้วก็ ลำซิ่งดินด่วน สปอตไลท์มี1แถว 2 3 4 5 6 สปอตไลท์6แถวนะครับ ตัวนี้แล้วก็นาซาจัดเต็มนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ อยู่ หน้าอู่นะครับ เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ทั้งชุดแต่งนะครับ ก็อยู่จบอยู่ที่ 850,000 นะครับ 850,000 เนี่ยตามนี้เลยครับ อยู่ที่ลูกค้าสั่ง ถ้าลูกค้าไม่เอาสปอตไลท์ก็ ราคาก็ drop ลงไปอีกครับ ก็นี่ครับขา นี่ครับ ตัวนี้ยึดกับขากระจกเลยครับ ขากระจกนี้คือพูดง่ายๆ เลื่อนไม่ได้ครับ เพราะว่ายึดหมดเรียบร้อยแล้ว เนี่ย นี่ครับ ยึดหมดแล้ว คือเลื่อน โยกไม่ได้แล้ว ข้างบนก็เปลี่ยนมาใหม่ นะครับ เปลี่ยนยื่นออกมาใหม่ ตัวนี้ใส่แม็ก ยังใส่แม็กอยู่เลยนะครับ นี่ครับ เป็นยางเตี้ยอยู่เลย ล้อหลังก็เป็นแม็ก นะครับ ล้อหลังเป็นแม็กกระบะ ก็จะประมาณนี้ครับ สีเขียวมะนาว นะครับ บังฝุ่นก็ ท้องช้างครับ2แผ่น ท้องช้าง2แผ่นนะครับ บังฝุ่น ไม่ใส่เต็ม ตัวนี้ไม่ใส่เต็ม ตัวนี้เห็นได้ข่าวว่าฝรั่ง จองไปแล้ว เห็นฝรั่งว่าจองไปแล้ว โอ้โห สุดเด็ดของคันนี้ครับท่อไอเสีย ไม่ได้เจาะรูต้องเจาะรูข้างล่างนิดนึง เพราะว่าเพื่อให้น้ำมันไหลออก นี่ครับ ชุดแต่ลม หันออกแบบนี้เลยครับชุดแต่ลม เพิ่งไปงาน meeting มานะครับ บังฝุ่น นี่ยังไม่ได้ล้างนะ เอาไปงานเมื่อวาน ตัวนี้เป็นแคป เป็นแคป นี่ครับ ตัวนี้ก็ หัวเกียร์ แอร์ก็เย็นมากครับ เย็น นี่ครับ ภายในก็เบาะก็ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า ภายในก็มี ครบ นะครับ นี่โอ้หลอดไฟ ตัวนี้เป็นหลอดไฟนอกนะเนี่ย เป็นเขี้ยวแบบนี้ น่าจะเปลี่ยนออกไปแล้ว ก็วิทยุ ก็เรียบร้อย นี่ PTO นี่น่าจะเป็นไฟแต่งหรือเปล่า ไฟแต่งหรือว่าเปิดไฟหรี่สว่าง อ๋อเปิดไฟหรี่ปุ๊บสว่างเลยครับ เสียงนี่โหดมากเลย เสียงก็จะออก โหดๆหน่อยครับคันเร่งนี่มาตามตีนตามมือ ไหม ไหมครับ เป็น โบไฟฟ้าครับตัวนี้ นี่ครับไฟ เนี่ยผมเปิดไฟแล้วเนี่ยแต่มองไม่ค่อยเห็นหรอก ต้องมองตอนกลางคืนครับ ถึงจะสวย แล้วก็กันชนเลด ครบทุกอย่างเลย สวยงามครับคันนี้ ตัวนี้จบอยู่ที่85นะครับ ก็สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ สวยงามเลย เขียวมะนาว เขียวมะนาวตัวนี้ กระบะ นี่ครับข้างใน ตัวนี้ไม่มีท่อพัก เอาท่อพักมาเลย เสียงก็ประมาณใสๆแบบนี้ครับ แล้วก็แม็กก็จะเป็นแม็กทั้ง4วงเลยครับ แม็กเป็นแม็กนะครับตัวนี้ เป็นแม็ก ก็ถ้าอยากได้สเปคแบบนี้ก็สั่งได้ครับนี่ครับ ถ้าท้องช้างต้องใส่ตัวค้ำแบบนี้ด้วยถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้ครับมันก็จะโดน มันจะโค้งมาอย่างนี้มันไม่เป็นท้องช้าง นี่ครับ มีตัวยันหลัง นี่ดินมันไม่เสมอ นี่ครับ เมื่อวานก็เอาไป เมื่อวานก่อนนะครับไปงาน meeting มา สวยงามมากคันนี้ ชุดแต่ง แต่ ขาไฟสปอตไลท์ถ้าไอ้ชั้นข้างบน เอาขึ้นไปนี่อย่างสวยเลยครับ นี่ก็ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้ผมเปิดไฟหรี่ไว้ครับฝั่งนี้จะเป็นสีม่วงฝั่งนี้จะเป็นสีเขียว นะครับอันนี้คืออยู่ที่ลูกค้า อยากได้นะครับ ถ้าอยากได้สเปคแบบนี้แต่งออกจากอู่นะครับเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับ ไปแบบสภาพ แบบนี้เลย ไปสภาพแบบนี้เลยครับ อยู่ที่ลูกค้าอยากได้ นี่ก็น่าจะลูกค้ามาดูรถหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะ นี่ก็พร้อมออกน่าจะออกวันพรุ่งนี้เพราะว่าปิดการขายแล้ว ก็ใครสนใจยังไงก็ ถ้าชอบแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ทำเป็นตัวเบิ้ลตัดนะครับเบิ้ลตัด เสียงก็อาจจะโหดๆหน่อย เบิ้ลตัด เบิ้ลตัดถ้าเราไม่เอาก็ได้ตัดระบบออกเลย นะครับ ถ้าเราไม่เอาก็ไม่เป็นไรเบิ้ลตัดอยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ
พอก็ถีเลยสอน
แล้วแต่ลูกค้าชอบว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ก็สั่งได้ ผมลืมปิดไฟหรี่ เดี๋ยวก็หมดแบต โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วครับ แล้วก็โทรมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ